สวัสดีจ้าซึมอิมมาจากหลักสูตรอุตสาหกรรมการบริการการท่องเที่ยวและการโรงแรมชั้นปี 2จ้ะ หนูเป็นคนจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นสาวอีสาน อีสานเต็มโตเลย ค้นหาข้อมูลเยอะมาก แล้วก็เห็นว่าพี่ๆทำคลิปด้วยแบบให้เราเห็นภาพของมหาวิทยาลัยได้เยอะมากค่ะ สิ่งที่แตกต่างเลยคือหนูคิดว่าที่เนี่ยมันต้องแบบมีคนเยอะมันต้องวุ่นวายมากๆแน่ๆเลยค่ะ แต่ว่าพอมาจริงๆก็รู้สึกว่ามันสงบมันแบบสบายมากๆ เป็นบรรยากาศที่แบบเหมือนเรามาพักตากอากาศ แต่ว่าก็เหมือนมาเรียนแบบมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันทุกอย่าง การเรียนที่นี่คือไม่เครียดเลยแบบตื่นเช้ามาอุ้ยวิวตรงนั้นก็สวยอุ้ยตรงนี้มีหมอกมองเห็นภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ ชอบบรรยากาศค่ะ
ชอบบรรยากาศ
บรรยากาศที่นี่คือเอื้อต่อการเรียนมากๆค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็ต้นไม้เยอะไม่ค่อยรถติดไม่วุ่นวายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนแบบครบครันเลยค่ะ ชอบสองที่ค่ะ ที่แรกจะเป็นสนามกีฬาหน้าหอห้าค่ะ จะมีสนามบาส สนามแบดมินตัน แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นสนามฟุตบอล หนูพูดได้เหรอคะ
ได้ได้ได้บอกได้เลย
ไปนั่งทำการบ้านแล้วอุ้ยแบบชายตามองเขาเล่นบาสว้าวหล่อหล่อจังเลย ค่ะ
แล้วการบ้านเสร็จไหม
เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้าง
เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้าง
โอเค
ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เลยค่ะแบบอุ้ยมันล่อตาล่อใจไปหมดเลยสนามบาสค่ะ
อ่ะฮะ เก็บที่เลยใช่ไหม
ถ้า6 โมงเย็นเนี่ยเริ่มขับรถไปผ่านได้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยค่ะประมาณทุ่ม2 ทุ่มก็จะเอาการบ้านมานั่งทำที่โต๊ะถ้าวันไหนแบบไม่ว่างไปนั่งจริงๆ
อ๋อ
แค่ขับรถผ่านก็แบบ
ก็สบายใจแล้วที่ไหน
พอใจ อีกที่หนึ่งคือโรงมืดค่ะโรงมืดเป็นโรงอาหาร
แล้วก็
หนูเป็นคนชอบกิน ก็เลยจะไปแบบลองกินเกือบทุกร้านเลย และชอบร้านกระดะค่ะ เพราะว่าหนูชอบกินผัดกะเพรามาก แบบข้าวผัดกะเพราไก่กรอบไข่ดาวไม่สุกเท่านั้น เอาแบบเผ็ดมากๆ ไปซื้อบ่อยมากค่ะ ชนิดที่แบบว่าหนูเดินเข้าไปหน้าร้านนี่คุณป้าคือแบบเด็ดใบกะเพรารอแล้วค่ะ ชอบกินร้านโคจิค่ะ ชอบแบบกินราเมงอร่อยมาก เขาไม่ได้มีแค่ราเมงค่ะ เขายังมีอาหารไทยด้วย ข้าวหมูกระเทียมนมหมี่ปั่นอร่อย น้องที่เขามาเรียนค่ะ คือทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินเลย คือมีครบทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นอาหารใต้ อาหารอีสาน อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น หรือแบบที่สำคัญก็คืออย่างที่เรารู้กันนะคะ ก็ชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ย วิชาไหนชอบมากที่สุด ชอบ FB มากที่สุดค่ะ เป็นวิชาFood and Beverage ค่ะ ก็จะได้มีโอกาสไปดูงานไป Work Based Learning ค่ะ ที่โรงแรมคอนราดสมุยค่ะ เป็นโรงแรม 5 ดาวเลย กิจกรรมที่ชอบก็จะเป็นกีฬาสีค่ะ กีฬาสีมอเราจัดใหญ่มาก สีหนูก็เล่นใหญ่เหมือนกันค่ะ คณะสีเขียวไผ่แผงจำรูนค่ะไผ่แผงจำรูนค่ะ มันได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องแบ่งเวลาต้องจัดการชีวิตของตัวเองให้ดีมากๆ คือน้องจะต้องแบ่งเวลาทั้งการเรียน เวลาเข้าเรียนเนี่ยเราต้องแบบต้องตื่นขึ้นมาเรียนให้ได้อะค่ะ แม้ว่าเมื่อคืนจะซ้อมเสร็จตี 2ก็ตาม ก็ที่นี่นะคะสำหรับน้องคนไหนที่ไม่ชอบบรรยากาศวุ่นวายเหมือนหนูอะก็คือสนใจแบบแนะนำเป็นที่นี่เลย แล้วก็คือต่อให้มันจะไม่ค่อยวุ่นวายไม่ดูเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือมันจะได้บรรยากาศเหมือนน้องมาเที่ยวน้องมาแบบเป็น feel แบบอุ้ยตรงตื่นเช้ามาเจอภูเขาแล้วก็ไปเรียนที่ตึกก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทุกอย่างเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนที่กำลังสนใจหรือยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะเรียนอยู่ไสดีกะลองกดเข้ามาเบิ่งที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หรือน้องๆจะเข้าไปเบิ่งที่ YouTube ก็มี หรือเพจ Facebook ของมหาวิทยาลัยเฮาก็ได้ พี่ๆทุกคนรอต้อนรับน้องๆอยู่เด้อจ้ะเราเจอกันเด้อบ๊ายบาย